คืนนั้นเรานอนไม่หลับ มองนาฬิกาตีสองเป๊ะ เสียงความเงียบข้างนอกมันชวนให้หงุดหงิด จู่ๆได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วๆ เดินผ่านหน้าต่างห้องเราไป ช้าๆ แต่หนักแน่นจนเราขนลุก เราค่อยๆ แง้มม่านดู เห็นเงาสูงๆ ผอมๆ กำลังเดินผ่านรั้วบ้านไปอย่างไม่เร่งรีบ แต่แล้ว เขาก็หยุดชะงัก หันกลับมามองตรงที่เรายืนพอดี นิ่งสนิทในความมืด สิ่งที่เราเห็น ไม่ใช่ดวงตา แต่เป็นเบ้าตาลึกโบ เหมือนความมืดมิดที่ดูดทุกอย่างเข้าไป เราสะดุ้งสุดตัว ปิดม่านแทบไม่ทัน ตัวชาไปหมด หัวใจเต้นโครมครามจนเจ็บ เสียงฝีเท้าที่หายไป มันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด แต่เป็นความว่างเปล่าในดวงตาคูไมตั้งแต่วันนั้น เราไม่เคยกล้ามองออกไปนอกหน้าต่างตอนตีสองอีกเลย ไม่ว่าได้ยินเสียงอะไรก็ตาม